วันนี้เราจะมาวิเคราะห์และเจาะลึกศึกยูฟ่า เนชั่นส์ลีกรอบรองชนะเลิศ ทีมชาติสเปนและฝรั่งเศส เตรียมเผชิญหน้ากัน ซึ่งจะแข่งขันในวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยทั้งสองทีมได้ประกาศรายชื่อนักเตะอย่างเป็นทางการแล้ว ทีมชาติสเปน วิเคราะห์ ผู้จัดการทีมลุยส์เดลาฟอนเต นักเตะที่น่าจับตา อิสโก อาลากอนหวนคืนทีมชาติอีกครั้งหลังห่างหายไปถึง หก ปี โดยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับเรอัลเบติส ยิงไป สิบสอง ประตูและทำ สิบ แอสซิสต์จาก สามสิบสอง นัด ในฤดูกาลที่ผ่านมา กาบีกลับมาติดทีมอีกครั้ง หลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แข้งดาวรุ่งอย่างลามีน ยามาล เปาคูบาซี่ และดีนฮวยเซอร์ มีชื่อติดทีม สะท้อนให้เห็นถึงการลงทุนในอนาคตของวงการลูกหนังสเปน ผู้เล่นขาดหายไปอย่างน่าสังเกต โรดรี เอร์นันเดส ไม่มีชื่อในทีม เนื่องจากมีเวลาลงสนามน้อยหลังจากบาดเจ็บ ไอเมริก ลาปอ หลุดจากทีมด้วยเหตุผลด้านฟอร์มการเล่น ที่ไม่สม่ำเสมอและปัญหาความฟิตกับสโมสรอัลนาเซอร์ ฟอร์มล่าสุด อันเส้นทางสู่รอบรองชนะเลิศ สเปนจบอันดับหนึ่งในลีก A กลุ่ม สี่ เหนืออิตาลี เยอรมนี และฮังการี ฟอร์มโดยรวมแข็งแกร่ง ผสมผสานระหว่างนักเตะประสบการณ์สูงกับแข้งวัยรุ่นได้อย่างลงตัว เกมสำคัญ ชนะอิตาลี สามศูนย์ และชนะเยอรมนี สองหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางแท็กติกของหลุยส์เดลาฟวนเต ผู้เล่นสำคัญ หนึ่ง โรดรี แมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้องเครื่องสำคัญในการควบคุมจังหวะเกม สอง ลามีน ยามาล บาร์เซโลนา ปีกดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรง สาม ดานี่โอโม แอร์เบไลป์ซิก ตัวสร้างสรรค์เกมในพื้นที่อันตราย สี่ อูไนซิมอน แอตเลติกบิลเบา ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ไว้ใจได้ รูปแบบการเล่น น่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเน้นการครองบอล แบ็กทั้งสองฝั่งอย่างคราบาคาว และกริมันโด จะเติมเกมสูง ถ้าเปดรีและกาบี ฟิต จะเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง โดยคู่เล่นอย่างกาบี เปดรี และอิสโก สเปนมีแดนกลางที่เทคนิคสูง เล่นบอลสั้นต่อบอลไวได้ดี พลังวัยรุ่น ลามีน ยามาล และนิโก้วิลเลียมส์ เติมเกมรุกด้วยความเร็วและความมั่นใจ ส่วนแนวรับดาวรุ่งอย่างคูบาซี่และฮุยเซน ก็เริ่มแสดงศักยภาพ การเพรสซิ่งสูง ระบบของเดลาฟอนเต้เน้นการแย่งบอลคืนอย่างรวดเร็ว และบุกสวนผ่านการโอเวอร์โหลดในแดนกลาง จุดอ่อน ไม่มีศูนย์หน้าระดับ World Class แม้โมราต้าจะมีประสบการณ์ แต่ยังขาดความสม่ำเสมอในระดับสูง อัตราการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูของทีมยังเป็นข้อกังวล แนวรับยังอ่อนประสบการณ์ โดยเฉพาะกับดาวรุ่งอย่างคูบาซี่ และฮุยเซน ที่อาจเผชิญความยากลำบากในการรับมือกับแนวรุกระดับโลกของฝรั่งเศส รายชื่อนักเตะเด่น ผู้รักษาประตู อูไนซิมอน ดาบิดรายา อเล็กซ์ เรมิโร กองหลัง เปโดร ปอโร ออสการ์ มิงเกซา โรบิน เลนอร์มอง เปาคูบาซี่ มาร์กุกุเรยา อเล็กฮานโด กริมาโด กองกลาง เปดรี กาบี อิสโก มาปิน ซูบิเมนดี ฟาเบียน ดุยส์ กองหน้า อัลบาโร โมราตา ลามีน ยามาล นิโก วิลเลียมส์ ดานี่ โอโม มิเกล โอยาซาบาล ทีมชาติฝรั่งเศส วิเคราะห์ทีม ผู้จัดการทีม ดิเดีย เดชอง นักเตะที่น่าจับตา วาเรน แซเอมรี แบรดลีย์ บาโคลา เดซิเร ดูเอ และอุสมาน เดมเบเล มีชื่อติดทีมหลังจากฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับปารีส แซงต์แชร์กแมง ฟอร์มล่าสุดแอนเส้นทางสู่รอบรองชนะเลิศ ฝรั่งเศสคว้าแชมป์กลุ่มในลีก เอ กลุ่ม สอง เหนือเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และโปแลนด์ มีความแข็งแกร่งในเกมรับ และจังหวะการโจมตีเฉียบคม เกมสำคัญ ชนะเนเธอร์แลนด์ สี่ศูนย์ และชนะเบลเยียม สองศูนย์ ผู้เล่นสำคัญ หนึ่ง คิลิยัน เอ็มบัปเป้ เรอัลมาดริด หรือเปแอสเซ ตัวอันตรายหลักของทีม ฟอร์มกำลังพีค โอเรเลียน ชูอาเมนี เรอัลมาดริด กองกลางเชิงรับที่คุมจังหวะเกม วิลเลียม ซาลีบา อาร์เซนอล กำแพงเหล็กในแนวรับ สี่ ไมค์เมยอง เอซีมิลาน หนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก รูปแบบการเล่น น่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นการเปลี่ยนเกมเร็ว เอ็มบัปเป้ และเดมเบเล่ โกมองจะให้ความเร็วเจาะแนวรับสูงของสเปน การดวลกันในแดนกลาง ระหว่างชูอาเมนีปะทะโรดรีจะเป็นจุดชี้ขาด ปัญหาการบาดเจ็บความฟิต เอ็นโกโลกองเต้ อายุความฟิต อาจไม่ได้ออกสตาร์ท ชูลี่กุนเดถ้าฟิต อาจถูกส่งลงแทนโกนาเต้ในแนวรับ จุดแข็ง แนวรุกระดับโลก เอ็มบัปเป้ กรีซมัน และเดมเบเล่ คือสามประสานเกมรุกที่อันตรายที่สุดในฟุตบอลทีมชาติ พละกำลังและความแข็งแกร่งทางกายภาพ กองกลางอย่างกามาวินกา ชูอาเมนีและแซเอเมรี ผสานพลัง วิสัยทัศน์ และความสดใหม่ของวัยหนุ่มได้อย่างลงตัว ประสบการณ์และความลงตัว นักเตะชุดนี้ผ่านการเล่นร่วมกันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทั้งยูโร สองพันยี่สิบสี่ และฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทำให้มีความเข้าใจเกมสูง จุดอ่อน อาการล้า สมาธิหลังจบแชมเปี้ยนส์ลีก นักเตะหลายคนอย่างเอ็มบัปเป้ เดมเบเล และบาโคล่า เพิ่งฉลองแชมป์อาจส่งผลต่อความพร้อมทั้งสภาพจิตใจและร่างกาย แนวรับไม่สม่ำเสมอ เดซชองมีการสับเปลี่ยนแนวรับบ่อยครั้ง โดยกุนเด้ โกนาเต้ และปาวา อาจมีข้อผิดพลาดภายใต้ระบบเพรสซิ่งสูงแบบของสเปน รายชื่อนักเตะเด่น ผู้รักษาประตู ไมค์เมยอง บาริสซองบา อัลฟองส์อาเรโอลา กองหลัง แบงจาแมงมาวา ชูนกุนเด อิบราฮิมาโกนาเต้ วิลเลียมซาลีบา กองกลาง เอดูอาโดกามาวินกา ออยลีเองชัวเมนี อาเดรียนราบิโอ เอ็นโกโลกองเต้ วาเรนแซร์เอเมรี คิลิยันเอ็มบัปเป้ องตวนกรีสมัน อุสมานเดมเบเล่ แรนดัลโกโลมัวนี แบรดลีย์บาโคลา การดวลสำคัญที่อาจชี้ขาดเกม ศึกกลางสนาม โรดรีปะทะ ชูอาเมนี ใครที่สามารถครองเกมตรงกลางสนามได้ จะมีโอกาสควบคุมจังหวะของทั้งเกมโดยรวม เกมริมเส้น ลามีนยามาลปะทะเตโอเอกนองเดส ปีกดาวรุ่งของสเปนปะทะกับฟูลแบ็กจรวดของฝรั่งเศส จุดนี้อาจกลายเป็นพื้นที่อันตรายที่สุด ความแข็งแกร่งในแนวรับ แนวรับของฝรั่งเศสดูเหนือกว่าในแง่ประสบการณ์และความแน่นอน แต่สเปนอาจสร้างความปั่นป่วนได้จากระบบเพรสซิ่งที่ดุดัน บทสรุป รอบรองชนะเลิศนี้คือการปะทะกันของสองสไตล์การเล่น สเปนกับฟุตบอลแบบครองบอลเป็นหลัก เผชิญหน้ากับฝรั่งเศสที่เน้นความเร็วและการโจมตีโดยตรง นี่คือการต่อสู้ของสองยุค แข้งดาวรุ่งพลังสวยของสเปน กับแกนหลักที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ของฝรั่งเศส คาดว่าจะเป็นแมตช์ที่เต็มไปด้วยแท็กติก จังหวะเฉียบคม และอาจต้องตัดสินกันในช่วงต่อเวลาหรือดวลจุดโทษ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อราคาแฮนดิแคป หนึ่ง. ความแข็งแกร่งของฝรั่งเศส แอนมุมมองจากตลาด ฝรั่งเศสถูกมองว่าเป็นต่อเล็กน้อยจากฟอร์มอันร้อนแรงของเอ็มบัปเป้และประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ แนวรับแข็งแกร่ง ซาลีบา ชัวเมนีทำให้คู่แข่งเจาะยาก สถิติการเจอกันดีกว่า ฝรั่งเศสชนะ สองหนึ่ง ในรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สอง. จุดเด่นของสเปน คุมแดนกลางได้เหนือกว่า โรดรี เปดรี กาบี มีโอกาสคุมเกมได้ ปีกวัยรุ่น ยามาล นิโกวิลเลียมส์ มีความเร็ว และสามารถสร้างปัญหาให้ฟูลแบ็กฝรั่งเศส ผลงานดีในรายการ Nations League คว้าแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม ราคาต่อรอง Asian Handicap ที่เป็นไปได้ ฝรั่งเศสต่อลบ ศูนย์จุดสองห้า ค่าน้ำประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ได้เปรียบเล็กน้อย แต่ยังมีความเสี่ยงเนื่องจากสเปนครองบอลเก่ง สเปน บวก ศูนย์จุดสองห้า ค่าน้ำประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า ปลอดภัยกว่าหากคาดว่าสเปนจะไม่แพ้ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แมตช์นี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้เพื่อนแฟนบอลของคุณ และกดติดตาม R E ศูนย์ เจ็ด Channel เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกทุกสัปดาห์ การสนับสนุนของคุณคือพลังในการเดินหน้าของเรา